ที่มาของคำว่าแซ่บ กวาง วรรณปิยะ กับชุดเก็บเลมอนแหวกอกเว้าเอว ทำเอาเลือดกำเดาแทบพุ่ง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิง ที่หนีโควิดขอบินลัดฟ้าไปพักผ่อนที่ต่างประเทศ สำหรับนางแบบนักแสดงสาวกวาง วรรณปิยะ หรือกวางเดอะเฟส ล่าสุดเจ้าตัวได้เสิร์ฟลุคสุดแซ่บส่งตรงจากต่างประเทศสู่ประเทศไทย ด้วยการนุ่งชุดเดรสสีสันสดใส รัดรูปแหวกอกเว้าเอวสองข้าง เพิ่มดีกรีความเผ็ดโชว์หน้าท้องบางๆเห็นสะดือ อวดสรีระร่างกายสุดปัง โพสยืนเก็บเลมอนสุดเร่าร้อน เรียกว่าที่มาของคำว่าเผ็ดเด็ดสะท้านจริงๆค่ะ งานนี้ทำเอาหนุ่มๆตาลุกวาวเลือดกำเดาพุ่งเป็นแถว ไม่เสียชื่อนางแบบสายเซ็กซี่จริงๆนะคะ ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนในวงการบันเทิง ต่างเข้ามาคอมเมนต์ชมความแซ่บของสาวกวางกันถล่มไอจีเลยทีเดียวค่ะ